สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงกฎแห่งความสำเร็จนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นลูกจ้างหรือว่าทำงานประจำครับ ซึ่งกฎข้อนี้ครับสามารถใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรครับ กฎนี้มันก็จะส่งผลต่อคุณอย่างแน่นอน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนครับ ผมชื่อ somshine jaikham ปัจจุบันครับก็เป็นนักธุรกิจออนไลน์ของทีม Elite SSC ซึ่งถือว่าเป็นทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของธุรกิจ Join Coin นั่นเอง แล้วก็ยังเป็นโค้ชสอนทำการตลาดให้กับบุคคลทั่วไปอีกด้วยครับ เรามาดูกฎแห่งความสำเร็จครับ ทำในสิ่งที่ไม่มีทางสำเร็จ มันก็จะไม่มีทางสำเร็จครับ เชื่อไหมครับว่าคนร้อยละ 95 ครับทำในสิ่งที่ไม่มีทางสำเร็จ สุดท้ายครับชีวิตก็ไม่สำเร็จ แล้วก็ชอบโทษนั่นโทษนี่ โทษอะไรได้โทษหมดครับ แต่ว่าไม่เคยโทษตัวเอง จริงไหมครับ อยากรวย อยากประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าวันนี้ยังทำแต่สิ่งเดิมๆ ถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมครับ วันนี้คุณทำยังไง อนาคตคุณก็จะได้แบบนั้น ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าคนที่ทำแต่สิ่งเดิมๆ แล้วคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆครับ คือคนเสียสติ เพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ในอนาคต ก็ต้องเปลี่ยนวิธีการครับในวันนี้ อยากสำเร็จครับก็ต้องทำในสิ่งที่มันทำให้คุณประสบความสำเร็จ งานง่ายๆรวยเร็วไม่มีอยู่จริง คุณไปหามาได้เลยครับ บนโลกใบนี้ครับมีแต่งานที่ยากๆก่อน แล้วค่อยลำบากไปหาสบาย ซึ่งงานง่ายๆครับรวยเร็วมีอยู่ด้วยกัน2อย่างครับ ถ้าเกิดว่าอยากรวย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรครับหนึ่งก็คือว่ารอมรดกจากคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเกิดว่าบ้านคุณรวยอยู่แล้ว2ก็คือการซื้อลอตเตอรี่ครับ แล้วก็รอลุ้นเอางวดที่1กับงวดที่16นั่นเอง ถ้าถูกครับก็รวย แต่ถ้าไม่ถูกก็ลุ้นใหม่ครับงวดหน้า งานง่ายๆรวยเร็วครับ ถ้ามีอยู่จริงก็จะมีอยู่แค่แป๊บเดียวครับ เช่นแชร์ลูกโซ่นั่นเอง ลงเงินมาแล้วไม่ต้องทำอะไร นอนกระดิกเท้าอยู่บ้านครับ แล้วก็รอรับเงินปันผล ถามว่ามันเป็นไปได้เหรอครับ ลงทุนไป 30,000 ปันผล 50,000 มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับกับคนบางคน แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ไม่นาน รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร เพราะว่าความโลภของคนครับ ธุรกิจแบบนี้เปิดมาแค่แป๊บเดียวเพื่อที่จะกอบโกยเงินจากคน แล้วก็ปิดหนีหายไปเลย สุดท้ายคุณก็โทษว่าธุรกิจไม่ดี แต่ความเป็นจริงครับไม่ใช่เลย คุณถูกหลอกเพราะว่าความโลภของ หลายคนถามว่าสมัครเข้ามาแล้วสปอนเซอร์คนไม่ได้เราจะมีรายได้ไหมคำตอบก็คือว่ารายได้จะมากหรือน้อยครับขึ้นอยู่กับขนาดขององค์กรที่คุณสร้าง เพราะว่านี่คือธุรกิจเครือข่ายครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว Network Marketing ไม่ใช่หุ้นไม่ใช่หวยครับถ้าคุณไม่ทำคุณก็ไม่ได้ คุณได้สิทธิ์การเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัครครับ ถามว่าถ้าวันนี้คุณซื้อแฟรนไชส์3 ล้าน คุณไม่ต้องไปดูแลร้านเลยได้ไหม ไม่ได้ครับธุรกิจจอยคอยก็เหมือนกันถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จก็ต้องลงมือทำแบบสุดชีวิต อย่าคิดว่าทำไม่ได้ครับเพราะว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิดไว้เยอะ ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริงมีแต่คำว่าล้มเลิก คนที่ล้มเหลวครับคือคนที่ล้มเลิกบางคนบอกว่าตัวเองล้มเหลวในชีวิตไม่มีใครล้มเหลวครับมีแต่คนที่ล้มเลิก ไม่เชื่อครับคุณลองทำอะไรสักอย่าง แล้วทำมันทุกวันโดยที่คุณไม่เลิกครับ แล้วคอยดูสิว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตไหม ถ้าวันนี้คุณล้มครับแล้วคุณลุกไม่ว่าจะทำอะไรครับก็สำเร็จ แต่คนที่ล้มเหลวครับคือคนที่ ล้มแล้วไม่ยอมลุก ล้มแล้วก็นอนลงไปเลย ยิ่งถูกปฏิเสธมากเท่าไหร่ครับยิ่งประสบความสำเร็จ การทำธุรกิจครับยังไงก็ต้องถูกปฏิเสธอยู่แล้วถ้าคุณเอาคำปฏิเสธเหล่านั้นมาเป็นเพื่อนคุณได้คุณสำเร็จครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่าทำใจครับแล้วก็ยอมรับมัน ไม่เคยฝึกไม่เคยพัฒนาตัวเอง ทักษะคุณไม่เพิ่มรายได้คุณก็ไม่เพิ่มครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้ถึงมีรายได้เพียงแค่เท่านี้ เพราะว่าคุณมีทักษะเพียงแค่เท่านี้ บนโลกใบนี้ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดคนไม่เก่งก็ฝึกให้เก่งได้ เพราะฉะนั้นครับการฝึกฝนตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ อยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะฝึกหรือเปล่า จำไว้นะครับว่าวันไหนที่คุณหยุดทำงานไป1วันจะมีคนแซงหน้าคุณไป5วัน แล้วเมื่อคุณทำแบบนี้ทุกวันครับมันก็จะกลายเป็นนิสัย เขาบอกว่าความสำเร็จครับมักจะทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ ถ้าคุณอยากสำเร็จก็จงไปหาคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้น แล้วคุณก็ไปเรียนรู้ทักษะที่เขามี ทำให้ได้เหมือนกับเขาครับแล้วก็จะสำเร็จเหมือนเขา ทุกความพยายามไม่ได้ก่อให้เกิดความสำเร็จแต่ทุกความสำเร็จเกิดจากความพยายาม หลายคนครับอาจจะมีเป้าหมายเหมือนกันอยากประสบความสำเร็จอยากรวยแต่ความพยายามครับที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นมีไม่เท่ากัน บางคนมีความพยายามมาก ทำทุกวันจนสำเร็จ บางคนมีความพยายามน้อยทำได้แค่แป๊บเดียวก็เลิก และนี่ครับก็คือความต่างของคนสองกลุ่ม ธุรกิจนี้เป็นของคุณตั้งแต่วันแรกที่คุณสมัคร ถามว่าถ้าวันนี้เปิดแฟรนไชส์ร้านเซเว่น คุณคิดว่าวันวันหนึ่งคุณต้องทำอะไรบ้าง ถ้าคุณยังตอบโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ครับ คุณก็เตรียมเจ๊งได้เลย ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ เพราะคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณคือเจ้าของธุรกิจ กรุณาอย่าเอานิสัยของลูกจ้างมาใช้ อยากสำเร็จก็จงใช้นิสัยของนายจ้างครับ คุณต้องรู้แล้วว่าจะบริหารจัดการธุรกิจยังไง ดูแลทีมงานยังไง เพื่อให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ ข้อเสียของธุรกิจเครือข่ายครับก็คือว่าลงทุนน้อย พอลงทุนน้อยครับ มันก็ให้ความสนใจน้อย แต่วันนี้ครับคุณลองเสียเงินสัก1 ล้าน ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ครับตี 5คุณจะรีบลุกออกจากที่นอน เพื่อออกไปดูร้าน จริงไหมครับ คุณต้องอยู่ในธุรกิจนี้ครับให้ได้อย่างน้อย 2-3 ปีขึ้นไป ถ้าเกิดว่าคุณอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจ คนที่อยู่ในธุรกิจครับได้แค่ 2 เดือน 3 เดือน โอกาสสำเร็จน้อยมาก ลองไปดูครับนักธุรกิจที่มีรายได้หลักล้าน หลักแสน เขาทำธุรกิจมาเป็นปีถึงมีรายได้เท่านั้น ไม่ใช่ว่าเข้ามาวันแรกครับก็มีรายได้เป็นล้าน เพราะฉะนั้นครับคุณต้องหาวิธีการที่จะอยู่ในธุรกิจให้ได้อย่างน้อย 2-3 ปีขึ้นไป คนที่ไม่มีเป้าหมายเท่ากับไม่มีอนาคต เพราะวันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าทำไปทำไม ทำเพื่ออะไร หายใจทิ้งไปวันๆ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตหน้าตาเป็นแบบไหน จริงไหมครับ สังเกตไหมครับว่าคนรวยคนที่สำเร็จครับ เขาก็จะคุยกันแต่เรื่องที่สำเร็จ เรื่องที่เป็นประโยชน์ เกี่ยวกับอนาคต แต่คนที่ล้มเหลว นินทาชาวบ้าน แล้วชีวิตครับก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลย วันนี้ครับคุณเป็นคนยังไง มันก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาหาคุณ เป้าหมายที่ไม่ได้เขียนครับ เป็นเพียงแค่ความฝัน ฝันลมๆแล้งๆ วันนี้คุณตั้งเป้าหมายแล้วหรือยัง คุณมีเป้าหมายครับ แต่ว่าไม่ได้เขียนลงกระดาษ มันก็เป็นได้แค่ความฝัน หรือว่าฝันกลางวัน เป้าหมายนี้สำคัญมากครับ เพราะฉะนั้นครับเขียนมันออกมา แล้วเวลาเขียนเป้าหมายครับ ก็ให้ระบุระยะเวลากับมันลงไปด้วย เช่น อยากมีเงินล้าน วันที่เท่าไหร่ เป้าหมายครับก็จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณ ทุกคนบอกว่าอนาคตสำคัญครับ แต่วันนี้คุณมีเวลาลงรายละเอียดกับมันแล้วหรือยัง ยิ่งคุณมีความชัดเจนกับเป้าหมาย ฝันนั้นครับก็จะกลายเป็นจริง สักวันหนึ่งจะต้องเป็นวันของคุณ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ